สวัสดีครับผมไปเองครับ และนี่คือเกม Super Golf ครับ เกมนี้ง่ายๆ เพียงแค่คุณตีกอล์ฟให้เข้าหลุมใช้จำนวนครั้งน้อยที่สุดก็เป็นผู้ชนะเลย จริงๆเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ มาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเล่นเนี่ยผมรอตอนนี้เขาจบก่อน มาไปเล่นกันเลยครับ หลุมแรกครับอยู่ตรงนู้นครับ อยู่ข้างหน้าผมนะครับที่มีลูกศรอยู่เนี่ย เราต้องยิงสักหกสิบไหม ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮียเกือบลงโอ้เกือบลงครับ อ่าสิบห้าแล้วกัน โอเค หลุมแรกนี้ถือว่ายังง่ายอยู่นะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับตาแรก ผมบอกเลยว่าตานี้ผมจะต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน ถ้าไม่ชนะก็ก็คือแพ้นะครับ โอเคมาสรุปผลกันนะครับ หลุมแรกนะครับ ผมยิงไปสองนะฮะหลุมที่สองครับ เราจะชิ่งแล้วกัน เราต้องชิ่งข้างหน้านี้ สัก หกสิบไป เออ อึ๊บอ่าเราจะชิ่งแล้วขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า ยิง ยิง เฮ้ยเชี่ยไม่ข้าม เอาสัก ยี่สิบสอง พาครับ เฮ้ยวันนี้มาดีเว้ยหลุมที่สองนะครับเราทำได้ไม่แย่เลยนะ ใช้จำนวนครั้งเป็นเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นครับไปกันต่อครับกับหลุมที่สามครับ หลุมนี้เหมือนจะมีประตูวาร์ปอยู่ข้างหน้านะครับ เฮ้ยโวยมากันเพียบเลย อะไรอะ ถ้าผมทำไม่ได้ดิผมแย่เลยนะยิงครับ ปุ๊บ ไอ โอ้เขาเขาโฮนวันกันเพียบเลยผมทำไม่ได้หลุมที่สามครับผมก็พลาดไปหน่อยนะครับตอนนี้ตกมาอยู่ที่สี่ครับ หลุมที่สี่ฮะ เหมือนโอ้โหทางขาด ยิงไปเลย ไปเลย เฮ้ยโฮนวันครับ หลุมนี้ถือว่าง่ายครับ หลุมที่สี่นะครับเราโฮอินวันครับ โอ้ถือว่าสุดยอดจริงนะตอนนี้เราขึ้นอันดับสองครับสองสามคนเลยไหมต่อไปครับ หลุมที่ห้านี่เหมือนเอ้ยบินข้ามไปได้ปะผมสงสัยอะ เหินข้ามไปได้ไหม ลองดู ไป เออ <laughs> อย่างนั้นแหละ เฮ้ยมันแต่มันเหมือนมันจะได้นะเมื่อกี้ ลองใหม่นะ ไป เออไม่ทำแล้วเราเข้าประตูวาร์ปแล้วกัน ไป อุ๊บอุ๊บโอ้ยเลย ปังเฮ้ย แบบนี้เราไปห้าเลยหลุมที่ห้านะครับเราทำได้ห่วยครับหลุมที่ห้าก็เอาไปห้าคะแนนต่อไปครับหลุมที่หกครับ หลุมที่หกนี่ผมว่านะน่าจะต้องเข้าประตูวาร์ปไปก่อน เฮ้ยมันมีคนโดนเลเซอร์อ๋อโดนแล้วตายโดนแล้วกลับมาเริ่มใหม่ ไปครับ ปึ๊บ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 เราห้ามโดนไอ้เลเซอร์นั่นแหละ เออ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ค่อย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  เออ เบอร์ดี้ หลุมที่หกครับ ได้ไปสามคะแนนนะครับ ต่อหลุมที่หลุมที่เจ็ดครับ หลุมที่เจ็ดเหมือนจะมีทางขาดอยู่ข้างหน้านะฮะ ไป ปึ๊บ ไอ้ เบี้ยว ไม่ไหวแล้วแม่งร้อยหนึ่งเลย โอ้ เฮ้ย ก็ได้อยู่ มันไม่ชิ่งอ่ะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เล็งครับ ยิง เฮ้ย โอ้โห เบี้ยวไปนิดเดียว หลุมที่แปดครับ หลุมที่แปดมี ยู เอฟ โอ ด้วยเหรอ อ๋อ ถ้าโดนแล้วนี่ มันจะส่งเรากลับไปเริ่มใหม่ ไป อย่าได้ ยู เอฟ โอ โอ้ อย่า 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 โดนป่าวะ โดน โอ้โห เอ้า ชิ่งเลย ชิ่งตรงนี้น่าจะลง แล้วเด้ง แม่งเด้งข้าม ไป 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 ไม่ใช่ไปทางนี้ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เร็ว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  โอ้ เรียบร้อย ปรับมุมก่อน ไป ลบ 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 โอ้ โอ้ เราไปเก้าแล้วนะครับ อือ โอเค ผ่านแล้ว สิบเอ็ด นะ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ยู เอฟ โอ อีกแล้ว ยิงโคตรมั่วเลยนะเนี่ย โอ้ย สิบห้า <laughs> ยิงท่าไหนได้ สิบห้า เนี่ย หลุมนี้นะครับ ผมทำได้ดีมากๆนะครับ อ๋อ มัน สิบห้า ใช่ป่ะ แต่มันปรับให้เหลือ สิบเอ็ด นะครับ เต็มแม็กแล้ว หลุมที่เก้าครับ หลุมที่เก้าเหมือนจะมีลมหรอนะ ชิงไป ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห เฮ้ย มีลมเว้ย เข้าไปเลย เยี่ยมครับ ยิงไปแค่สองครั้งเท่านั้น ต่อไปหลุมที่สิบครับ หลุมที่สิบนี้มีประตูเลเซอร์อยู่นะครับ ถ้าโดนก็เรียบร้อย โอ้ช็อตไปได้เยอะอยู่นะ ไป อ่า ผ่านได้หนึ่งประตู ผ่านไปสองประตูแล้วนะ โอ้ย ค่อยๆไป ค่อยๆไป ใจเย็น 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 ไปครับ นะครับ ประตูโดนไหมเนี่ย เราจะเล็งให้เข้าหลุมไปเลยไหม ยี่สิบ อึ๊บ โอ้ แม่ง หลุมที่สิบนะครับเราก็ได้พาเนาะ นะครับโดยเราตอนนี้คะแนนของเรานะครับขึ้นอยู่อันดับที่ห้าครับกับสี่สิบเอ็ดคะแนนครับไปกันต่อหลุมที่สิบเอ็ดครับ หลุมที่สิบเอ็ดนี่ มันคืออะไรอ่ะ ชนละเด้งครับ ไปเต็มสูบเต็มสูบ อู้ เฮี้ยไม่ถึง ขึ้นไปแม่งเออ เฮ้ยเราบินไปเลยไหมหลุมอยู่ไหน เดี๋ยวผมบินโชว์เลย ไปเลย นั่นแหละ ไหนๆก็ไม่น่าชนะแล้วอัดเต็มร้อยเลย <laughs> เฮ้ยเกือบลงโอ้โห เมื่อกี้ยี่สิบมันทำพิษผมไปแล้วอ่ายี่สิบห้าแล้วกัน โอเค พาครับหลุมที่สิบเอ็ดนะครับเราได้คะแนนหกคะแนนเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับห้านะครับไปกันต่อหลุมที่สิบสองมาไอ ยู เอฟ โอ มาแล้วอ่ะค่อยๆไปก่อน ปึ๊บปึ๊บเด้งเด้งอ่าเราจะต้องไปตรงนั้นอะ ผมใช้วิธีนี้ไหม ไป โอ้แรงไม่พอ ต้องมาขยับมาจริงๆว่ะ ข้างหน้าของเรานี่ต้องอัดอัดเต็มร้อยผมว่า เออผมไม่อัดแล้วร้อยหนึ่งไม่ได้ แล้วกูยิงทิ้งทำไม แปดสิบห้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงลง triple bogey หลุมที่สิบสามครับหลุมนี้นะครับสามารถเข้าประตูวาร์ปได้นะอ่า ไปประตูวาร์ปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ทีเดียวทีเดียวยิง เออ เฮ้ยลง เฮ้ยโคตรฟุกเลย หลุมที่สิบสามนะครับเราทำได้สองครั้งเราเข้าเลยนะครับไม่น่าเชื่อครับ ต่อไปครับหลุมที่สิบสี่ครับผมว่าไปลายเขียวว่าน่าจะ น่าจะ สะดวกกว่านะ ไป ชึบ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 ไอ ลงกลับมาทำเพื่อ ขึ้นไป อ่าอย่างนั้นแหละครับเนี่ย หกสิบน่าจะพอ น่าจะพอที่มันจะเด้งกลับมาอ่าลดหน่อยห้า ห้าสิบสอง โอเค เก็บไปหกคะแนนเก็บไปห้าคะแนน ห่วยจริงๆต่อไปครับหลุมที่สิบห้าครับ หลุมที่สิบห้านะครับเอ้ยมันเหมือนเกมไอ้นี่เลยอะไอ้พินบอลเออ นี่ครับต้องเข้าครับ ต้องเข้านะ ไอ้มันจะเด้งแรงอยู่อย่างนี้นะเฮ้ยไปเถอะ เออ โอ้ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอไข่อะไรตอนนี้ เอ้ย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 ไม่เข้าครับ ยี่สิบห้าแล้วกันยี่สิบเคยทำพิษผม ยี่สิบห้า โอเคครับได้พาครับมากันต่อกันหลุมที่สิบหกครับมา หลุมที่สิบหกนี่เหมือนพื้นจะหายนะครับ และมีประตูสี่ประตูเลยยิงครับ อัดแม่งเลย เอาแล้วจะไปขับ จะมุดไปสีม่วงทำไม ยิง เมื่อกี้คือแป้งเด้งเลยไอ้ลมอะลมเอาไม่อยู่อะ เอาผ่าน ยู เอฟ โอ มาแล้วเนี่ย ยิงครับ เอาพอทอสครับถือว่าทำได้ดีครับหลุมที่สิบหกนะครับก็สี่ครั้งครับถือว่าดีครับ มีคนทำได้หนึ่งด้วย ต่อไปครับหลุมที่สิบเจ็ดครับ ต้องเข้าประตูไหนเนี่ยแม่งมีแม่งหลากสียังวะ ไป ไป เข้าไปโอ้แม่งไม่เข้า ถ้าเขียวจะโผล่ตรงนั้นเนาะอ่ะไป เบาไป ชึบชึบ ชึบ ประตูไหนอะเหมือนกันเนาะ อัดแม่งเลย โอ้ เล็งดีๆครับ เลยครับเลย <laughs> ถ้าระยะห่างประมาณเนี้ยผมคิดว่านะน่าจะประมาณสัก สามสิบแปด ขวบสิบเจ็ดเออ double bogey เลยแม่งหลุมต่อไปครับเป็นหลุมสุดท้ายแล้วครับผมจะต้องทำให้เต็มที่ครับหลุมสุดท้ายครับแม่งสีแม่งหลากสีมากเลย ต้องเข้าประตูวาร์ปเนาะ เข้าไป เข้าไป โอ้แล้วมาจอดเลยหน้าประตูหลุมวาร์ปวะยิง ยิงเออเออ เฮ้ย ลงเปล่า ลงไหมเออ โอ้โหจบที่สองครั้งครับ ถ้าตอนเริ่มมายิงยิงเข้าเลยแต่โฮนวันเลยนะแต่พลาด สรุปผลนะครับ bankเอนะครับได้ที่ห้าครับกับเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนครับห่างที่หนึ่งไปสามสิบคะแนน โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มาเล่นนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ